เรื่องที่ไพ่อยากจะ spoil ในวันนี้นะคะ มีสิ่งใดที่ไพ่อยากจะสื่อสาร spoil ข่าวสารเราล่วงหน้าบ้าง มีอะไรบ้างที่เราควรจะได้รู้ ราชินีถือไม้เท้า มีเสน่ห์ดึงดูดนะคะ มีวิสัยทัศน์กว้างไกล แล้วก็เป็นผู้นำให้กับใครหลายๆคน มี passion มีแรงบันดาลใจในการจะขับเคลื่อนตัวเอง แล้วก็มองทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปได้เสมอ ทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ ราชาถือเหรียญนะคะ ช่วงนี้ถ้าใครกำลังรอคอยในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตความมั่นคงทางการเงินนะคะ ตอนนี้ทุกอย่างมันกำลังจะปรากฏเด่นชัดในชีวิตของคุณแล้วนะ ราชาถือเหรียญ อืม มีความหนักแน่น มีความมั่นคง แล้วก็มีไฟในการขับเคลื่อนตัวเองด้วย เออ หรือไม่อีกอย่างนึงคือราชาถือเหรียญนั้น อืม ฉันไม่อยากจะมองไปถึงว่าผู้ชงผู้ชายเลย Judgment โอ้ Judgment มันเป็นไพ่ของการตื่นรู้ เป็นไพ่ของการที่ได้ฟื้นคืนชีพอีกครั้งนึง เป็นไพ่เวรกรรม เป็นไพ่ของที่ผ่านมาเนี่ย มันเหมือนประมาณว่าเราทำสิ่งใด ตอนนี้สิ่งนั้นมันจะสนองคืนตัวเรานะคะ แต่มายเชื่อว่าทุกคนที่ผ่านเข้าชมคลิปนี้คือทำกรรมดีกันทั้งนั้นเลยนะ เออ คุณจะได้ตื่นขึ้นมาเห็นความเป็นจริงอะไรบางอย่างในชีวิตนะคะ เออ อาจจะเป็นในช่วงปลายตุลาต้นพฤศจิกา อาจจะเป็นช่วงพฤศจิกา อาจจะเป็นช่วงนี้เลย ที่รู้สึกว่า โอ้ judgment เออ โอ้ judgment แบบตื่นตาสว่างวาบ หกถ้วย สี่ถ้วย เก้าเหรียญ เก้าเหรียญ เก้าเหรียญคู่ judgment เธอจะได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาจริงๆ เออ เรื่องของการเงิน เรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ ชีวิตดีๆเลยนะ ต่อจากนี้นะ ไพ่ judgment ค่อนข้างที่จะเห็นชัด ไพ่ Hermit เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ผู้นำทางที่จะมา spoil ให้เราในครั้งนี้นะคะ เออ เป็นแสงสว่างนำทางภายในของเรานะ ที่มาเป็นผู้ขับเคลื่อนไพ่กองนี้นั่นเอง เออ มายรู้สึกว่านะคะ ต่อจากนี้เนี่ยชีวิตของคุณนะ จะได้รับความ เขาเรียกว่าอะไร ได้รับความอบอุ่นหัวใจอีกครั้งหนึ่ง จากที่ก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่าคุณโดดเดี่ยว แต่ตอนนี้คุณมีคนที่เข้ามาคอย support จิตใจของคุณ แล้วคือฉันเห็นไพ่เนี่ยฉันก็แบบว่าไม่อยากจะคิดถึงเรื่องของผู้ชงผู้ชายเลยใดเนาะ เออ นั่นแหละ ราชินีถือไม้ ราชาถือเหรียญ มันเหมือนว่าเป็นคู่ที่ดูจะแตกต่างนะ แต่ว่ามันลงตัวมันไปด้วยกันได้ แล้วมันเป็นพลังงานของการสะท้อนกันแบบนี้ เป็นพลังงานของการสะท้อนกันแบบนี้ เออ เนี่ย คุณจะได้กลับมาพบเจอกับใครบางคนที่มีพันธสัญญาร่วมกันมาที่นานมากแล้วนะคะ คืออาจจะก่อนที่คุณจะลงมามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เนาะ คุณอาจจะมีเรื่องราวที่มันพันผูกกันมานาน แล้วทีนี้มันทำให้ว่าช่วงเนี้ยมันจะเป็นสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่า คุณก็เหมือนชีวิตจะไปจะไปต่อไม่ได้ หรือว่า มันรู้สึกมันเหมือนแบบมันติดอะไรบางอย่างอยู่ในสถานการณ์ที่มันเป็นในในในปัจจุบันเนี้ย มันเหมือนมันจะมีพลังงานของสิ่งสิ่งเนี้ยของคู่แบบเนี้ย มันจะเข้ามาขับเคลื่อนทำให้คุณนั้น มีแรงและกำลังที่จะนำพาตัวเองไปสู่จุดที่มันดีขึ้น มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นสิ่งที่ยากที่จะอธิบายนะ บางทีบางอย่างเพราะว่า มันเป็นความรู้สึกระดับจิตวิญญาณ ระดับลึกลึกซึ้งที่มันไม่สามารถที่จะอธิบายมาเป็นภาษาพูดได้ง่าย แต่มันเป็นสิ่งที่ connect ผ่านหัวใจของเรา เออ มันเป็นเรื่องราวอะไรที่มัน มันอธิบายให้ใครฟังก็ไม่ได้ มันค่อนข้างอึดอัด แต่นั่นแหละ คุณสองคนมาไม่รู้นะ ฉันคือฉันเห็นเป็นพลังงานคู่ค่อนข้างชัดเลยหกถ้วย แล้วก็ เป็นคู่ที่มีความแตกต่างกัน เออ ฝ่ายมันจะมีฝ่ายหนึ่งที่จะเป็นแบบ เป็นธาตุไฟ เออ มีความร้อน มีความเขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ไม่ใช่ร้อนแบบร้อนร้อนรุ่มนะ คือมันเป็นเป็นแรงขับเคลื่อน มีพลังงานขับเคลื่อนในตัวเองกับบวกอีกฝ่ายหนึ่งพลังงาน masculine เนี่ย พลังงานทางทางเพศชายเนี่ย จะมีความหนักแน่นมั่นคง แล้วก็นิ่งนะคะ เออ แบบหนักแน่นมั่นคงอ่ะ คือมันเหมือนว่ามันเป็นพลังงานหยินหยาง มันเป็นพลังงานหยินหยางที่มันแบบว่ามันลงตัวเข้ากันพอดี เออ นั่นแหละ คุณทั้งสองคนจะได้เข้าสู่กระบวนการจดจำตัวเองได้ แล้วก็จะได้เหมือนกลับมาฟื้นคืนชีวิตตัวเองอีกครั้งหนึ่งกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่รู้เข้าเรื่องนี้ได้ยังไงอ่านไปอ่านมาเออ นั่นแหละ จากสภาวะของแต่ละคนที่มันเป็นแบบนี้นะคะ ที่มันเป็นสี่ถ้วยที่มันรู้สึกว่ามันไม่โอเคกับพื้นที่ที่เราอยู่แล้วเนี่ย คุณจะได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งคุณจะได้กลับมารู้สึกว่า เห็นคุณค่าของชีวิตอีกครั้งหนึ่งมันเป็นสิ่งที่เบื้องบนนั้นเขาจัดสรรมาให้เรานั้นได้กลับมาเจอกัน อะไรประมาณนี้เออชีวิตของคุณทั้งสองและชีวิตของ ต่อให้ถ้าคุณไม่อยากมีคู่นะ ถ้าถ้าเกิดเรามองข้ามในเรื่องของคู่ไปเนี่ย ชีวิตของคุณนั้นก็คือจะเข้าสู่กระบวนการของเขาเรียกว่า มีชีวิตที่มันดีขึ้น เออ อยู่กับป่ากับเขากับธรรมชาติ มีเงินใช้มีของกิน มีสัตว์เลี้ยงแค่นี้ก็คืออยู่ได้แล้ว หรือไม่ก็คุณภาพชีวิตของคุณจะยกระดับขึ้นนะคะ มันเป็นสารจาก ว่าไพ่จากว่าไพ่จะ spoil แล้วแต่มันเป็นสารจาก ไกด์นำทางของคุณ เออ ขอไพ่ oracle อีกเพิ่งห้านาที ขอไพ่ oracle นิดหนึ่งว่า มีอะไรอยาก มึง แล้วมันมันหงายมาหลายใบมาก ไพ่ soulmate ขึ้นมา ไพ่ soulmate ขึ้นมา ก็เป็นไปได้นะ อะไรก็เป็นไปได้เนาะอะไรที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับเรามันก็เกิดขึ้นนะ Between world soulmate between world ตอนเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกสับสนงุนงงว่าอะไรมันเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังอยู่ระหว่างโลกที่มันเป็นสีเทาๆกับโลกที่มันเป็นโลกจริง โลกที่มันสว่างไสวที่มันสดใสที่มันมีแต่สีสัน เออ เนี่ยมันเป็นความสับสน มันเป็นสิ่งที่ใช่ว่าใครเขาจะมา มาเป็นเหมือนกัน ใช่ว่าใครจะมาพูดได้เรื่องแบบนี้ เออ มันเป็นอะไรที่แบบ อืม ไม่ไม่อยากจะใช้คำนิยามว่าอะไร แต่ไม่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันค่อนข้างที่จะ connect ในระดับลึก เชื่อมโยงในระดับลึกนะคะ Treasure Island ต้องบอกเลยว่าเส้นทางนี้มันไม่ได้ง่าย แต่ต้องบอกว่ามันเป็นเส้นทางที่มั่นคงและยาวนาน มันอาจจะดูเหมือนยืดเยื้อยาวนาน มันอาจจะดูเหมือนว่าเฮ้ยทำไมเรารู้สึกว่า มันไม่เจอกันเร็วกว่านี้ทำไมเรารู้สึกว่ามัน ทำไมถึงต้องมาตอนนี้อะไรเงี้ย บางทีบางอย่างถ้าเราไม่ได้การบ่มเพาะตัวเองเนาะ มันอาจจะไม่ได้มีสมบัติมีคลังอะไรในในตัวเองอะมีมีคลังสมบัติหรือมีของดีในตัวเองเข้าใจไหมเต่ามันเป็นอะไรที่ช้าช้าก็จริงแต่ช้าแต่เขามั่นคงนะคะ เต่าอายุยืนแล้วเขาแบกหีบสมบัติอยู่มันหมายถึงอะไร สิ่งที่ประสบการณ์ของคุณทั้งคู่นะคะ ของคุณทั้งคู่ที่ได้สั่งสมมานั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีเนี่ย มันกำลังนำพาสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณทั้งสองคนนะ มันถึงเวลาแล้วไม่ว่าจะตอนนี้คุณจะมาเจอกันในตอนไหนมันถึงเวลาแล้วไพ่ Come to the Edge นะคะ หมายถึงว่า ใต้สำรับมันหมายถึงว่า ให้ออกจากจุดศูนย์กลางตัวเองเพื่อไปพบเจอกับเรื่องราวที่มันดีกว่า บางทีบางอย่างการที่เราอยู่กับที่ ไม่จำเป็นว่าจะอยู่กับที่อยู่แต่บ้านออกไปไหนไม่ได้ หรือว่าการอยู่กับที่หมายถึงการที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองอ่ะมันอาจจะทำให้คุณนั้นเจอแต่เรื่องเดิมๆที่มันไม่ได้เติบโต แต่บางทีบางอย่างการที่คุณกล้าเสี่ยงกล้าลองที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง บางทีบางอย่างคุณอาจจะก็อาจจะได้เจอโอกาสดีๆ เรื่องราวดีๆ ก็ได้ เพราะว่า ไพ่ค่อนข้างเห็นชัดเลยว่าจะได้มาเจอคู่ จะได้มาเจอคนของใจ จะได้มาเจอคนที่มีความลึกในระดับ จิตวิญญาณ อดีตชาติ ลึกในระดับที่ ไม่สามารถจะอธิบายเป็นภาษาพูดได้ นอกจากการสื่อสารผ่านหัวใจ อยู่ดีๆไพ่ออกมาแนวนี้ก็ เป็นกำลังใจให้ ถ้าใครพบเจอแล้วก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นมาได้ด้วยดีนะคะ แล้วมันรู้สึกว่ามันจะไม่ได้มีเรื่องราวที่เลวร้าย แล้วมันไม่มีคำนิยามให้ว่าคุณทั้งสองคนเป็นใคร แต่มันรู้แค่ว่าทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วก็ จะเติบโตอย่างมั่นคงด้วยค่ะ